แข็งแรงด้วย
ครับพี่น้องตลาดเคลื่อนที่ครับพี่น้องตลาดเคลื่อนที่ก็จะมี ขายหลายอย่างครับ มีขนมหวานนะครับ นี่ครับขนมหวาน
แซนด์วิชจ้ะ
นี่โอ
เธอ้มีสี่เนาะ
มี
ไก่ เจ็ด แม่นบ่นี่สาม
หลายอย่างนะครับ
สาม เจ็ด จ้ะ
เนี่ยครับอาหารก็มีนะครับ เป็น มั่มนะครับเป็นไส้กรอกนะครับ
ของเพิ่นหมดรถจริง
หมดแล้วเนาะ
หลายอย่างหลายอย่าง
ๆ เราเอากระสอบมาใส่เอาคุณนะ
เอา ข้าวเหนียว
โอ้
ข้าวเหนียวหมดจ้ะ เอามาสิให้พี่กินเลยก็คือ
พี่ก็ไปลำขอเข้าอีก
ไปลำอยู่ซ้าย
อันนี้ขนมหวานเป็นวุ้นนะครับเป็นวุ้น
มันบ่มีแล้ว
เดี๋ยววันหลังอันทูมูฟกับไมแคทจะมานะคะวันหลัง
ถูนะหนูนะจะได้กินได้ยาก
อืม
สูแล้วพี่จะกินอย่างเรามีข้าวเหนียวเนาะ
ห้อยตัวเรียนเตียนอยู่พี่น้องเอ้ยตลาดเคลื่อนที่
ทั้งปุ่นบ่อึดเด้เพิ่นหออันกองใหญ่ๆมา
หอมหอม ครับครับสวัสดีครับ
เอามัมเนี่ย
ถ้าเราเป็น
ถ้าเราไม่
จับขึ้นด้วยแบนหันหน้ามาวันนี้
DAS นะเราใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเหนียวแซบนะครับเหนียวตัวเรียนเต้นใช่นะครับเหนียวแซบมั่มนะครับ
มัม
ป้าโพดอก
อันเท่าไหร่ อันละ100บ่ฮะ
60 บาท
60 บาทค่ะ
ฮะ
60 60 บาท
60
60 บาท
ข่อยเรามีอยู่10แต้มนึง
หอมหอมพี่น้องนะเอาสี่บ่คือกัน
อันนี้หมู
ฮะ
อันนี้หมูค่ะ
อ๋ออันนี้หมูอันนี้เนื้อ
จ้าอันนี้หมู
หมูกับเนื้อ
ก็โอนทอนให้เธอได้
อืม
พี่สมเนื้อไหม
ครับพี่น้องครับอืม
มีพี่อันนี้
เหลือจากอัน
ต้มเนื้อเหลือเยอะอยู่ค่ะหมูมันมีแค่สี่อัน
โอ้ส้มเนื้อส้มหมูมีหมดเลยนะครับ นี่ครับตลาดเดลิเวอรี่
ตลาดเคลื่อนที่
ตลาดเคลื่อนที่ครับ
อันนี้หมูอีหยัง
โอ้โชคดีพี่น้องบ่ได้ไปหาซื้อยากครับเพิ่นเอามาส่งฮอดม่องเลยนะครับ ขนมบอกขนมหวานก็มี
เอาปลาเปา สองอัน เอาสมเนื้อน้ำเด้อ
เอาบ่มันถือเล่นเอาแท้ตีนะ
เอาแท้พี่
โอ้ยเหนียวแซ่บอะ แซ่บเหนียวแซ่บพี่น้องเลย
กินง่าย
ครับตลาดเคลื่อนที่ครับพี่น้อง
อันนี้หมูสด อันนี้ใส่พริกไทยนะ ไม่ตามจ้ะ
น้องกิงอันนั้นน่ะอร่อย
ใส่
กินตับ
นี่ดี จะตับ
อันนี้โซนปิ้งดิปิ้งอย่างเด้
นี่ปิ้ง
ปิ้งตับค่ะ
ปิ้งหมูปิ้งตับ
ปิ้งหมู
ปิ้งโครงไก่
อันนี้ปิ้ง ปิ้งอะไรอ่ะ
ใส่ถุงน้ อันนี้ปิ้งหมูเหมือนกันแต่เป็นหมูสด
หมูสด
อันนี้เป็นหมูหมักนมสด
อันนี้อะไร
สุกแล้วบ่
จ้ะ
สุกหมดแล้วค่ะ
อ๋
หมดแล้วค่ะพร้อมกินค่ะ
อ โอ เคโอเคฮะ
ทูค่ะหัวหน้า
อ๋อนี่จะ